สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา พาลงเคาน์เตอร์ V.6 นะครับ เป็นไหมว่าเคาน์เตอร์ นี่นะครับเคาน์เตอร์ V.6 ไม่ต้องรอโหลดตามผมก็ได้เดี๋ยวผม แอดลงข้างล่างนะครับ ให้ดาวน์โหลดสีตัวนี้ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะเป็นหน้าตา อย่างนี้ครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ กำลังหา วันนี้ไม่ใช่ นี่นั่นไงครับ เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดู อันแรก อ้าว ถ้าโหลดมาเสร็จแล้วให้เรียง1 2 3 4ให้เรียงมาถึง4นะครับ กดอันที่3กดขั้นที่3แล้วก็มันก็จะโหลด แล้วก็ คลิกอันแรกไปเรื่อยๆมันก็จะโหลด มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ แค่นี้แหละครับ ขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้แล้วนะครับ ไม่ต้องทำตามผมก็ได้เดี๋ยวผมแอดไว้ข้างล่าง